สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆจากสวนน้อยจ้า อย่ามาสวนยามแลงจ้าเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็พากันฟ้าวมาเนาะ เป็นห่วงผักจ้า นี่ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งจ้าเพื่อนๆ แปลงผักบุ้งที่ปลูกไว้เพิ่นก็เริ่มโตแล้วเนาะ ปลูกไว้ใต้อุโมงค์นี่จ้า กับอันฟักทองจ้าเพื่อนๆ สวนน้อยนี่จะนกกับกาหลายจ้า จ้ะเดี๋ยวสุจะพามาอุโมงค์หม้องนี้เนี่ยเป็นฟักทอง มีสองชนิดจ้ะเพื่อนๆ แยกบ่ออกว่าเป็นต้นกล้าของอิหยังเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นคนเพาะไว้จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นของถั่วฝักยาวจ้ะเริ่มจะโตหลายแล้วเนาะ หญ้าก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวมื้อใดว่างจะได้มาถอนหญ้าให้เพิ่นจ้ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็นี่จะฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มื้อเช้าก็ฝนตกอยู่จ้ะ ดินก็จะเปียกๆอยู่เนาะเนี่ยเพิ่นก็จะเริ่มโตขึ้นมาหลายอยู่จ้ะ ผักบุ้ง นี่จะเป็นเพื่อน สวน เนี่ย เป็นถั่วฝักยาวจ้ะก็เริ่มจะอันนี้แล้วเนาะแตกใบขึ้นมาหลายใบแล้วจ้ะนี่ จ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆสิได้กินถั่วฝักยาวบ่จ้ะปีนี้เนาะ เพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกจ้ะ ผักในสวนส่วนมากนี่จะเป็นที่ว่าเพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกจ้ะ จ้ะนี่จะย่างออกมาจากหม้องอุโมงค์ผักตรงนี้ก็ ถั่วฝักยาวผักบุ้ง แล้วก็ฟักทองจ้ะจะอยู่ในตรงนั้นนี่ก็จะเป็น ถั่วลิสงจ้ะเพื่อนๆอยู่ในเน็ตอยู่เนาะเนี่ยเห็นบ่เบิ่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคุมเน็ตไว้แบบนี้ ถ้าบ่คุมไว้นี่กา กาเพิ่นจะมาจิกกิน ต้นกล้าผักของเราแหมจ้ะ อยู่ในเน็ตนี่ก็จะมีผักหลายชนิดจ้ะอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวสุจะพาเข้าไปเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตผักยามแลงจ้ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้พากันกลับบ้านจ้ะเดี๋ยวจะพาเข้ามาตรงนี้เนาะ เข้ามาตรงในเน็ตตรงนี้ก็จะเป็น แตงกวาจ้า นี่ก็กำลังเป็น ดอกเป็นหน่วยจ้าเป็นแตงกวาญี่ปุ่นจ้าเพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาปลูกไว้เนาะ ถ้าบ่คุมเน็ตไว้ตรงนี้ก็บ่ได้กินดอกจ้ากาหลาย ทั้งกาทั้งนกจ้าเพื่อนๆเนี่ย เรามาตรงนี้ก็จะเป็น ต้นพริกเนาะจ้ะพริกที่ว่าปลูกเอาไว้เริ่มจะเป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ต้นพริกจ้ะสุก็บ่รู้สายพันธุ์คือกันซื้อ ไอ้เมล็ดเพิ่นในญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะ เนี่ยผักบางชนิดก็เหี่ยวตายไปก็มีเนาะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้ะ มีพริก มะเขือเทศก็เริ่มเป็นดอกแล้วจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ มะเขือเทศ แล้วก็ปลูกไว้ประมาณหกเจ็ดต้นนี่แหละจ้ะ ในตรงนี้เนาะ พริกสี่ต้นจ้ะเพื่อนๆ พริกสี่ต้น มะเขือเทศ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาเฮ็ดไม้ค้ำผูกหลักให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ พวกสูนี่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวเด้อจ้ะเพื่อนๆ หมดสวนบ่ว่าจะเป็นสวนหญ้าหรือว่าสวนน้อยจ้ะ เนี่ยต้นมะเขือเทศกำลังเป็นดอก เป็นหน่วยจ้ะเพื่อนๆ จะได้กินบ่ เดี๋ยวเพิ่นเป็นหน่วยจักหน่อยก่อนจะได้หาแนวมาห่อไว้จ้ะ ถ้าบ่ห่อบ่ได้กินจ้ะ ก็จะมาลุยเลยแหละ ทุกปีจ้ะ รอดจากกาจากนกได้จั่งสิได้กินจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเขือเทศนี่ก็จะเป็นการเพาะเป็นต้นกล้าแล้วมาปลูก พริกก็คือกันจ้ะ พริกนี่จะเป็นพริกที่เราได้เมล็ดพันธุ์จากปีที่แล้วนะจ้ะเพื่อนๆ ได้มาปลูกเนาะ ถ้าหญ้าก็หลายจ้ะ เดี๋ยวจะหาเวลามานี่ อันนี้จะเป็นใบงาสีเขียวจ้ะ แต่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ผักชีเกิดเองก็มี ที่ปลูกไว้ก็มีจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นต้นมะเขือเทศ เริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยน้อยๆก็มีจ้ะเนาะ เบิ่งนะมาลุ้นกันจ้ะว่าปีนี้เราสิได้กินหลายบ่เนี่ยจ้ะก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆมาอัปเดตผักเบิ่งนะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นเห็นเลยนี่หักๆเนี่ยว่ามันหยังได้นกเขามาละเลงจ้ะ นี่เริ่มเป็นหน่วยก็มีจ้ะ จะบ่ว่าจะเป็นแตงกวาหรือต้นมะเขือเทศจ้ะ ถ้าใบข้างล่างเพิ่นหลายเราก็ตัดออกให้เพิ่นนำจ้ะ มาสวนยามใดก็ได้มาลิมาตัดออกให้เพิ่นเนาะ เป็นบางส่วนจ้ะ ถ้าใบหลายหลายเพิ่นก็จะไปแย่งสารอาหารกันจ้ะเพื่อนๆ ต้องคอยตัดใบให้เพิ่นนำจ้ะ เนี่ย มีเห็นอยู่สองหน่วยนี่เนาะ เบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่จ้ะ เนี่ย เก็บไปมาสวนก็ได้เก็บเทื่อละลูกสองลูกอยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยดกปานใดเนาะ ก็ปลูกพอได้กินอยู่จ้ะ เราก็บ่ได้ไปซื้อเพิ่นกินทุกอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้าต้นกล้วยญี่ปุ่นจ้ะ จ้าเพื่อนๆเริ่มมืดลงมาแล้ว เดี๋ยวพวกสุจะกลับบ้านก่อนเด้อจ้า นี่เบิ่งเห็นบักแตงน้อยๆนี่ก็ชื่นใจแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ